ณกรุงโซลอันรุ่งเรืองในยุคโชซอนลีซอจินบัณฑิตหนุ่มรูปงามแต่ร่างกายอ่อนแอเพราะเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับตำรากำลังนั่งถอนหายใจอย่างทอดอาลัยอยู่ในเรือนเล็กๆของตนครอบครัวของเขานั้นสืบเชื้อสายมาจากขุนนางชั้นผู้น้อยที่ตกต่ำ ทำให้เขาไม่มีเส้นสายในการเข้ารับราชการแม้จะสอบได้คะแนนดีหลายครั้งแต่ก็ยังไม่มีตำแหน่งใดๆรองรับเฮ้อ ชาติตระกูลต่ำต้อยนี่มันลำบากจริงๆซอจินพึมพำกับตัวเองพลางโบกพัดในมือเบาๆข้าอุตส่าห์ร่ำเรียนมาแทบตายแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เป็นขุนนางกับเขาเสียทีอย่าเพิ่งท้อแท้ไปเลยขอรับคุณชายโทรสเวบ่าวรับใช้คนสนิทที่ติดตามเขามาตั้งแต่เด็กเอ่ยปลอบข้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณชายจะต้องได้เป็นขุนนางอย่างแน่นอนขอรับเจ้าก็พูดไปซอจินส่ายหน้าข้ารอมาหลายปีแล้วยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย ขณะนั้นเองมารดาของซอจินก็เดินเข้ามาในเรือนพร้อมกับสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลซอจินลูกแม่นางเอ่ยเสียงเครือ อาการป่วยของแม่ดูเหมือนจะทรุดหนักลงกว่าเดิมแล้วซอจินรีบลุกขึ้นไปประคองมารดาท่านแม่ท่านอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะขอรับแม่รู้ตัวดี นางมองหน้าลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักแม่คงอยู่กับเจ้าได้อีกไม่นาน ท่านแม่ซอจินน้ำตาคลอข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาท่านให้หายแม่ไม่อยากให้เจ้าต้องลำบากนางส่ายหน้า แต่แม่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอร้องเจ้าท่านแม่โปรดบอกมาเถิดขอรับข้าจะทำทุกอย่างเพื่อท่านแม่อยากให้เจ้าไปหาหมอเทวดาที่หมู่บ้านริมทะเล นางกล่าวเขาว่ากันว่าหมอคนนั้นเก่งกาจนัก สามารถรักษาได้ทุกโรค หมู่บ้านริมทะเลหรือขอรับซอจินขมวดคิ้วข้าไม่เคยได้ยินชื่อหมอคนนี้มาก่อนเลยเขาว่ากันว่าหมอคนนั้นเป็นหญิง นางเป็นม่ายและเปิดร้านขายยาเล็กๆอยู่ที่นั่น มารดาตอบเจ้าลองไปตามหานางดูเถิดเผื่อว่านางจะช่วยรักษาแม่ได้ได้ขอรับท่านแม่ซอจินรับคำ ข้าจะไปตามหาหมอหญิงผู้นั้นให้พบและพาตัวนางกลับมารักษาท่านให้หายให้จงได้ ซอจินตัดสินใจออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นโดยมีโทรสเวติดตามไปด้วยเขาเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่ห่อผ้าแล้วมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านริมเทนที่มารดาบอกระหว่างทางซอจินต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายทั้งสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวถนนหนทางที่ขรุขระและโจรผู้ร้ายที่คอยดักปล้นคุณชายขอรับเราพักกันก่อนไหมขอรับโทรและเอ้ยถามขณะที่เช็ดเหงื่อบนใบหน้าข้าว่าเราเดินทางมาไกลพอสมควรแล้ว ไม่ได้ซอจินส่ายหน้าเราต้องรีบไปให้ถึงหมู่บ้านริมทะเลให้เร็วที่สุด ข้าเป็นห่วงอาการของท่านแม่แต่แล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นขณะที่ซอจินและโทรสเวเดินข้ามสะพานไม้เก่าๆแห่งหนึ่งจู่ๆก็มีกลุ่มโจรโผล่ออกมาล้อมพวกเขาไว้หยุดนะ ส่งของมีค่ามาให้หมดหัวหน้าโจรตะโกนเสียงดังซอจินพยายามต่อสู้แต่ก็ไม่อาจต้านทานกำลังของโจรได้เขาถูกตีจนสลบไป ส่วนโทรสเวก็ถูกจับตัวไว้ เมื่อซอจินฟื้นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นทรายริมทะเลร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและข้าวของทั้งหมดก็หายไป โทรสเวโทรสเวซอจินพยายามเรียกหาบ่าวรับใช้แต่ก็ไม่มีเสียงตอบซอจินพยายามลุกขึ้นยืนแต่ก็ล้มลงไปอีกครั้งเขาหมดหวังและคิดว่าตัวเองคงต้องตายอยู่ที่นี่แต่แล้ว ราวกับปาฏิหาริย์หญิงสาวคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น นางคือคังฮวายองเจ้าของร้านขายยาเล็กๆที่มารดาของเขาเคยบอก ฮวายองเห็นซอจินนอนบาดเจ็บอยู่ริมทะเลก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนางพาเขากลับไปที่ร้านและทำแผลให้เจ้าเป็นใครมาจากไหนฮวายองถามขณะที่พันแผลให้ซอจินข้าชื่อลีซอจินซอจินตอบเสียงแผ่วข้ามาจากโซลข้ากำลังเดินทางไปหาหมอหมอฮวายองเลิกคิ้วที่นี่ไม่มีหมอหรอก มีแต่ข้าที่เป็นหมอยาท่านแม่ของข้าบอกว่า มีหมอหญิงคนหนึ่งเก่งมากอยู่ที่นี่ซอจินพยายามอธิบายหมอหญิงวายองนิ่งคิดไปครู่หนึ่ง หรือว่าจะหมายถึงข้าท่านคือหมอหญิงที่ท่านแม่ของข้าพูดถึงหรือขอรับ ซอจินถามด้วยความหวังข้าก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่วายองตอบแต่ข้าก็พอมีความรู้เรื่องยาอยู่บ้าง หากเจ้าต้องการให้ข้าช่วยข้าก็ยินดีซอจินรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกเขาไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้ ขอบคุณท่านมากขอรับท่านหมอซอจินกล่าวข้าไม่รู้จะตอบแทนท่านอย่างไรดีไม่ต้องตอบแทนอะไรข้าหรอกฮวายองยิ้มข้าช่วยเจ้าเพราะเห็นว่าเจ้ากำลังเดือดร้อนฮวายองดูแลซอจินเป็นอย่างดีนางปรุงยาให้เขากินทำอาหารให้เขาทานและคอยดูแลแผลให้เขาจนหายดีระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ที่ร้านของฮวายองซอจิน ก็ได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตของนางฮวายองเป็นหญิงสาวที่งดงามและเฉลียวฉลาด นางสูญเสียสามีไปเมื่อหลายปีก่อนและต้องเลี้ยงชีพด้วยการเปิดร้านขายยาเล็กๆซอจินรู้สึกประทับใจในตัวฮวายองเป็นอย่างมาก นางไม่เพียงแต่เป็นหมอที่เก่งกาจแต่ยังเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีน้ำใจยิ่งได้ใกล้ชิดกันซอจิน ก็ยิ่งรู้สึกผูกพันกับฮวายองมากขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มหลงรักนางโดยไม่รู้ตัวคืนหนึ่งขณะที่ซอจินกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้แสงจันทร์ฮวายองก็เดินเข้ามาหา เจ้ายังไม่นอนอีกหรือนางถามข้านอนไม่หลับขอรับซอจินตอบเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้างอาการบาดเจ็บของเจ้าดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมขอรับข้าดีขึ้นมากแล้วซอจินยิ้มต้องขอบคุณท่านหมอที่คอยดูแลข้าเป็นอย่างดีข้าไม่ได้ทำอะไรมากหรอกฮวายองส่ายหน้าเจ้าต่างหากที่เข้มแข็งท่านหมอซอจินรวบรวมความกล้าข้ามีเรื่องอยากจะบอกท่านว่ามาเถิดฮวายองมองหน้าซอจินข้ารู้สึกซอจินอึกอักข้ารู้สึกชอบท่านฮวายองนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง นางไม่คิดว่าซอจินจะสารภาพความในใจออกมาเจ้าชอบข้าหรือ นางถามย้ำขอรับซอจินก้มหน้าข้ารู้ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมแต่ข้าห้ามใจตัวเองไม่ได้ฮวายองถอนหายใจเบาๆนางมองซอจินด้วยสายตาที่อ่อนโยน ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนดีนางเอ่ยแต่ข้าเป็นม่ายและข้าก็อายุมากกว่าเจ้าข้าไม่สนใจเรื่องนั้นขอรับซอจินรีบพูดข้าสนใจแต่ความรู้สึกของข้าที่มีต่อท่านวายองศอบอตาซอจินอย่างลึกซึ้งนางสัมผัสได้ถึงความจริงใจในแววตาของเขาข้าก็รู้สึกดีกับเจ้านางยอมรับแต่ข้ากลัวกลัวอะไรหรือขอรับซอจินถาม ข้ากลัวว่าถ้าเราคบกันจะมีคนนินทาว่าร้ายเจ้าวายองตอบข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะข้าไม่กลัวคำคนขอรับซอจินยืนยัน ข้าจะปกป้องท่านเองวายองมองซอจินด้วยความซาบซึ้งใจนางไม่เคยคิดว่าจะมีใครรักนางได้มากขนาดนี้ซอจินนางเอ่ยเสียงแผ่วข้าก็รักเจ้าซอจินยิ้มกว้างเขาดึงฮวายองเข้ามากอด ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลท่านให้ดีที่สุดซอจินกระซิบข้าเชื่อเจ้าวายองตอบทั้งสองโอบกอดกันท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องความรักของทั้งคู่เบ่งบานขึ้นในค่ำคืนนั้น เองภายในห้องเล็กๆของร้านขายยาแสงจันทร์สาดส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้ไผ่เข้ามากระทบกับร่างของซอจินและฮวายองที่นอนอยู่บนฟูกผืนเดียวกันทั้งสองเปลือยเปล่าร่างกายแนบชิดกันจนแทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ซอจินลูบไล้เรือนร่างของฮวายองอย่างแผ่วเบาผิวของนางเนียนละเอียดราวกับแพรไหมเขาก้มลงจูบซอกคอของนางอย่างดูดดื่มฮวายองครางเสียงแผ่ว ในลำคอนางหลับตาพริ้มรับสัมผัสอันอ่อนโยนของซอจิน ท่านหมอท่านงดงามเหลือเกินซอจินกระซิบข้างหูซอจินข้าฮวายองพูดอะไรไม่ออกนางรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะละลายซอจินค่อยๆเลื่อนริมฝีปากลงมาที่เนินอกอวบอิ่มของฮวายอง เขาจูบและดูดดุนยอดออกของนางอย่างทนุถนอมฮวายแอนออกรับสัมผัสของเขาอย่างเต็มใจ อาซอจิน นางครางเสียงกระเสาซอจินเลื่อนมือลงไปลูบไล้หน้าท้องแบนราบของฮวายองเขาค่อยๆเลื่อนมือลงไปที่จุดอ่อนไหวของนางและเริ่มใช้นิ้วสัมผัสอย่างแผ่วเบา ซอจินอย่าฮวายองร้องห้ามแต่ก็ไม่ได้ขัดขืนซอจินไม่ฟังคำห้ามของนางเขายังคงลูบไล้และคลึงจุดอ่อนไหวของนางอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งฮวายองรู้สึกเสียวซ่านไปทั่วร่างซอจินข้าไม่ไหวแล้ว นางกระซิบซอจินยิ้มเขาก้มลงกระซิบข้างหูวายอง ข้าจะทำให้ท่านมีความสุขจากนั้นซอจินก็ค่อยๆสอดใส่ความเป็นชายเข้าไปในตัวฮวายองอย่างช้าๆฮวายองร้องครางออกมาด้วยความเจ็บปวดและความสุขผสมปนเปกันไป อาซอจินข้าซอจินเริ่มขยับกายอย่างช้าๆและค่อยๆเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นเรื่อยๆฮวายองกอดซอจินแน่น นางจิกเล็บลงบนแผ่นหลังของเขาเพื่อระบายความเสียวซ่านซอจินข้ารักท่านนางกระซิบข้าก็รักท่านฮวายองซอจินตอบทั้งสองกอดรัดกันแน่นร่างกายของทั้งคู่เคลื่อนไหวเป็นนอจังหวะเดียวกันเสียงครางของทั้งสองดังประสานกันไปทั่วห้องในที่สุดทั้งสองก็ถึงจุดสุดยอดพร้อมกันร่างกายของทั้งคู่กระตุกเกร็งฮวายองกรีดร้องออกมาสุดเสียง ซอจินฮวายองหลังจากนั้นทั้งสองก็นอนกอดกันอย่างมีความสุขซอจินจูบหน้าผากของฮวายองอย่างอ่อนโยนข้ารักท่านฮวายองซอจินกระซิบข้าก็รักท่านซอจินฮวายองตอบทั้งสองนอนหลับไปในอ้อมอกของกันและกันวันรุ่งขึ้นซอจินตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นเขามองไปที่ฮวายองที่ยังคงนอนหลับอยู่ข้างๆเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มท่านหมอซอจินกระซิบข้ามีความสุขเหลือเกิน ฮวายองค่อยๆลืมตาขึ้นนางเห็นซอจินกำลังมองมาที่นางด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักซอจินนางยิ้มเจ้าตื่นแล้วหรือขอรับซอจินตอบข้าตื่นมาเห็นท่านนอนอยู่ข้างๆก็มีความสุขที่สุดแล้วฮวายองเขินอาย นางซบหน้าลงกับอกของซอจินข้าก็มีความสุข นางกระซิบท่านหมอซอจินเอ่ยข้าอยากจะขอท่านแต่งงานฮวายองเงยหน้าขึ้นมองซอจินด้วยความประหลาดใจเจ้าว่าอะไรนัก นางถามข้าอยากจะแต่งงานกับท่านขอรับซอจินพูดซ้ำข้าอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับท่านฮวายองน้ำตาคลอนางไม่คิดว่าซอจินจะขอแต่งงานกับนางแต่ข้าเป็นม่ายนางแย้งข้าไม่สนขอรับซอจินยืนยันข้ารักท่านที่ท่านเป็นท่านฮวายองซบหน้าลงกับอกของซอจินอีกครั้ง นางร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจ ข้าก็รักท่านนางกระซิบข้าตกลงข้าจะแต่งงานกับท่านซอจินยิ้มกว้างเขาดึงฮวายองเข้ามากอดขอบคุณท่านมากขอรับท่านหมอซอจินกล่าวข้าสัญญาว่าข้าจะทำให้ท่านมีความสุขตลอดไปแต่ความสุขของทั้งสองก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อชเวจากึนชายผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านได้มาที่ร้านขายยาของฮวายองฮวายองข้ามาแล้วชเวจากึนตะโกนเสียงดังฮวายองตกใจ นางรีบสวมเสื้อผ้าแล้วออกไปหาชเวจากึน ท่านชเวมีธุระอะไรหรือเจ้ากะฮวายองถามข้ามาทวงคำตอบจากเจ้าชเวจากึนพูดด้วยน้ำเสียงหยาบคายเจ้าจะยอมเป็นมีข้าดีๆหรือจะให้ข้าใช้กำลังท่านชเวข้าบอกท่านไปแล้วว่าข้าไม่ฮวายองยังพูดไม่ทันจบชเวจากึนก็ตบหน้านางอย่างแรงอีนี่ กล้าดีซอจินได้ยินเสียงดังก็รีบวิ่งออกมาดู เขาเห็นฮวายองถูกชเวจากึนทำร้ายก็โกรธจัด หยุดนะเจ้าทำอะไรนางซอจินตะโกนชเวจากึนหันมามองซอจินด้วยสายตาเหยียดหยามแกเป็นใครข้าเป็นผัวของนางซอจินประกาศชเวจากึนหัวเราะเยาะผัวแกนี่นะข้าไม่เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูซอจินพุ่งเข้าใส่ชเวจากึนทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดซอจินแม้จะตัวเล็กกว่าแต่ก็มีวิชาที่เรียนรู้มาจากฮวายองทำให้เขาสามารถต่อกรกับชเวจากึนได้ แกชเวจากึนเริ่มเสียท่าโทรสเวที่ตามมาเห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปช่วยซอจินคุณชายข้ามาช่วยแล้วทั้งสองรุมชเวจากึนจนในที่สุดก็สามารถจับตัวไว้ได้ปล่อยข้าปล่อยข้าชเวจากึนร้องโวยวายชาวบ้านที่ได้ยินเสียงเอะอะก็พากันมามุงดูเกิดอะไรขึ้นชเวจากึนมันทำร้ายท่านหมอจับมันไว้อย่าให้มันหนีไปได้ ชาวบ้านต่างพากันโกรธแค้นชเวจากึนและช่วยกันจับตัวเขาไว้ซอจินหันไปหาฮวายองที่ยืนตัวสั่นอยู่ท่านหมอท่านเป็นอะไรหรือไม่ซอจินถามด้วยความเป็นห่วงฮวายองส่ายหน้าข้าไม่เป็นไรซอจินโอบกอดฮวายองไว้ ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายท่านอีกซอจินพูดจากนั้นซอจินก็พาชเวจากึนไปส่งให้กับทางการข่าวการจับกุมชเวจากึนแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านต่างพากันสรรเสริญซอจินและฮวายอง ซอจินและฮวายองตัดสินใจที่จะแต่งงานกันในไม่ช้าพิธีแต่งงานของทั้งสองจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่ร้านขายยาของฮวายองมีชาวบ้านมาร่วมแสดงความยินดีมากมายซอจินและฮวายองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาช่วยกันดูแลร้านขายยาและช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยซอจินยังคงศึกษาตำราแพทย์ต่อไปและเขาก็ได้ค้นพบวิธีการรักษาโรคใหม่ๆมากมาย ชื่อเสียงของซอจินและฮวายองโด่งดังไปทั่วแคว้นผู้คนต่างพากันเรียกพวกเขาว่าหมอโทดาหลายปีผ่านไปซอจินและฮวายองมีลูกด้วยกันหลายคนพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุขอยู่มาวันหนึ่งมีราชโองการจากพระราชาเรียกตัวซอจินเข้าวังซอจิน เจ้าได้รับเกียรติให้เข้ารับราชการขุนนางที่นำราชโองการมากล่าวซอจินประหลาดใจมากเขาไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับโอกาสนี้ ข้าจะทำได้หรือซอจินถามพระราชาทรงทราบเรื่องราวของเจ้าแล้วขุนนางตอบพระองค์ทรงชื่นชมในความสามารถและความมีน้ำใจของเจ้าซอจินหันไปมองฮวายองนางยิ้มมองให้กำลังใจเขาไปเถิดซอจินข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำได้ฮวายองกล่าวซอจินตัดสินใจเข้ารับราชการเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองช่วยเหลือบ้านเมืองและประชาชน ซอจินกลายเป็นขุนนางที่ยิ่งใหญ่และได้รับการยกย่องจากผู้คนทั่วแคว้นแต่ถึงแม้จะมีตำแหน่งสูงซอจินก็ไม่เคยลืมฮวายองและร้านขายยาเล็กๆที่ริมทะเลเขามักจะกลับไปเยี่ยมฮายองและลูกๆอยู่สามอและใช้เวลาว่างในการช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยซอจินและฮวายองใช้ชีวิตร่วมกันจนแก่เฒ่าพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ณคืนหนึ่งอันมืดมิดภายในคฤหาสน์ของชเวจากึนแผนร้ายกำลังถูกวางขึ้นชเวจากึนยังคงแค้นเคืองซอจินและฮวายองที่ทำให้เขาต้องอับอายขายหน้าข้าจะต้องแก้แค้นพวกมันให้ได้ชเวจากึนคำรามข้าจะทำให้พวกมันต้องเจ็บปวดมากกว่าที่ข้าเคยได้รับนายท่านจะทำอย่างไรขอรับบ่าวรับใช้คนสนิทถามข้าจะจับตัวอีนางฮวายองมานชเวจากึนแสยยิ้มแล้วข้าจะส่งคนไปฆ่าไอ้ซอจินที่เมืองหลวง บ่าวรับใช้ลังเลเล็กน้อยแต่ว่า ตอนนี้ซอจินเป็นขุนนางแล้วนะขอรับข้าไม่สนชเวจากึนตวาดข้ามีเส้นสายในวังข้าจะจัดการเรื่องนี้เองแผนการของชเวจากึนเริ่มต้นขึ้นในคืนนั้นเองเขาส่งคนไปลักพาตัวฮวายองจากร้านขายยาฮวายองถูกจับตัวไปอย่างง่ายดายเพราะนางไม่ทันระวังตัว นางถูกพาไปยังคฤหาสน์ของชเวจากึนและถูกขังไว้ในห้องใต้ดินที่มืดมิดและชื้นแฉะ ปล่อยข้าไปนะฮวายองร้องตะโกนไอ้ชเวจากึน แกต้องการอะไรชเวจากึนเดินเข้ามาในห้องใต้ดินพร้อมกับรอยยิ้มที่ชั่วร้ายหึก ในที่สุดเจ้าก็ตกอยู่ในกำมือข้าแล้วฮวายองชเวจากึนกล่าวแกต้องการอะไรจากข้าฮวายองตวาด ข้าต้องการแก้แค้นชเวจากึนตอบข้าจะทำให้เจ้าต้องเจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าที่ข้าเคยได้รับฮวายองจ้องหน้าชเวจากึนด้วยความโกรธแค้น แกไม่มีวันทำอะไรข้าได้ฮวายองตะโกน ฮึกเจ้าคอยดูเถอะชเวจากึนแสยยิ้มจากนั้นชเวจากึนก็สั่งให้บ่าวรับใช้ลงมือทรมานฮวายองฮวายองถูกทุบตีถูกเฆี่ยนตีและถูกทรมานด้วยวิธีการต่างๆนานาแต่นางก็ไม่ยอมปริปากร้องขอชีวิตแกฆ่าข้าได้ แต่แกไม่มีวันทำลายศักดิ์ศรีของข้าได้ฮวายองตะโกนชเวจากึนโกรธจัดที่ฮวายองไม่ยอมจำนนเขาสั่งให้บ่าวรับใช้ทรมานนางหนักขึ้นไปอีก ทรมานมันจนกว่ามันจะตายชเวจากึนคำรามทางด้านซอจินเมื่อเขากลับมาถึงบ้านและไม่พบฮวายองเขาก็รู้ได้ทันทีว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นโทรสเวฮวายองหายไปไหนซอจินถามด้วยความร้อนรนข้าไม่ทราบขอรับคุณชายโทรสเวตอบข้าออกไปซื้อของกลับมาก็ไม่พบนางแล้วซอจินรีบออกตามหาวายองทันทีเขาไปถามชาวบ้านทุกคนที่รู้จักแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่านางหายไปไหน ซอจินเริ่มกังวลใจมากขึ้นเรื่อยๆเขากลัวว่าฮวายองจะได้รับอันตรายในขณะที่ซอจินกำลังสิ้นหวังเขาก็ได้รับข่าวจากสายลับที่เขาส่งไปสืบเรื่องของชเวจากึนคุณชาย ข้าได้ข่าวว่าชเวจากึนเป็นคนจับตัวฮวายองไปขอรับสายลับรายงาน อะไรนะซอจินตกใจมันจับตัวนางไปทำไม มันต้องการแก้แค้นขอรับสายลับตอบมันทรมานนางอยู่ที่คฤหาสน์ของมัน ซอจินโกรธจนเลือดขึ้นหน้าเขากำหมัดแน่นไอ้ชเวจากึนข้าจะต้องฆ่ามันซอจินคำรามซอจินรวบรวมกำลังคนและวางแผนที่จะบุกเข้าไปช่วยวายองในคฤหาสน์ของชเวจากึนคืนนั้นเองซอจินและพรรคพวกได้บุกเข้าไปในคฤหาสน์ของชเวจากึนการต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือดวายองท่านอยู่ที่ไหน ซอจินตะโกนเสียงของซอจินดังไปถึงห้องใต้ดินที่วายองถูกขังอยู่ ซอจินข้าอยู่ที่นี่วายองตะโกนตอบซอจินรีบตามเสียงไปและพบว่าวายองถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินสภาพของนางสะบักสะบอมวายองซอจินรีบเข้าไปช่วยวายองซอจินท่านมาช่วยข้าแล้ววายองน้ำตาไหลซอจินประคองวายองออกมาจากห้องใต้ดินข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายท่านอีกซอจินพูดขณะนั้นเองชเวจากึนก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับบ่าวรับใช้จำนวนมาก แกไอ้ซอจินชเวจากึนตะว่าแกกล้าดียังไงมาบุกรุกคฤหาสน์ของข้าข้ามาช่วยเมียของข้าซอจินตอบ และข้าจะมาเอาชีวิตแกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างซอจินและชเวจากึนเริ่มต้นขึ้นซอจินต่อสู้อย่างสุดกำลังเขาสามารถเอาชนะบ่าวรับใช้ของชเวจากึนได้ทั้งหมดในที่สุดซอจินและชเวจากึนก็เผชิญหน้ากันตัวต่อตัววันนี้ข้าจะฆ่าแก ซอจินคำราม แกไม่มีวันทำได้ชเวจากึนตอบทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ในที่สุดซอจินก็เป็นฝ่ายได้เปรียบซอจินใช้ดาบแทงเข้าที่หัวใจของชเวจากึนอากบชเวจากึนร้องเสียงหลงร่างของชเวจากึนล้มลงกับพื้นและสิ้นใจตายในที่สุดซอจินหันไปหาฮวายองที่ยืนมองอยู่ด้วยความตกตะลึงฮวายองข้าช่วยท่านแล้วซอจินพูดฮวายองวิ่งเข้ามากอดซอจิน ซอจินข้าขอบคุณท่านมากวายองร้องให้ซอจินโอบกอดวายองไว้แน่น เรากลับบ้านกันเถอะซอจินพูดซอจินและฮวายองกลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งพวกเขาไม่เคยลืมเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นและพวกเขาก็รักกันมากขึ้นกว่าเดิมหลายปีผ่านไปซอจินและฮวายองก็ยังคงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ทั้งสองก็สามารถฝ่าฟันไปได้ด้วยความรักและความเข้าใจที่มีให้กันเสมอมาคืนวันอันแสนสุขของซอจินและฮวายองดำเนินไปอย่างราบรื่นทั้งสองต่างเติมเต็มความสุขให้แก่กันและกันอย่างสม่ำเสมอณค่ำคืนหนึ่งภายในห้องนอนของซอจินและฮวายองแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้องทั้งสองนอนกอดกันอยู่บนเตียงซอจินข้ารู้สึกว่าช่วงนี้ท่านดูเหนื่อยๆนะฮวายองเอ่ยขึ้น ข้าก็แค่มีเรื่องให้ต้องคิดนิดหน่อยนะซอจินตอบเรื่องอะไรหรือ ฮวายองถาม เรื่องราชการนะซอจินถอนหายใจช่วงนี้มีปัญหาเข้ามามากมายเหลือเกินท่านอย่าคิดมากเลยนะฮวายองปลอบพักผ่อนบ้างเถอะข้าก็อยากจะพักผ่อนอยู่หรอกซอจินพูดแต่ข้าก็อดเป็นห่วงบ้านเมืองไม่ได้ ท่านเป็นห่วงบ้านเมืองมากเกินไปแล้วฮวายองกล่าวท่านควรจะห่วงตัวเองบ้าง ข้าซอจินยังพูดไม่ทันจบฮวายองก็ประกบจูบลงบนริมฝีปากของเขาคืนนี้ เรามาพักผ่อนกันเถอะนะฮวายองกระซิบซอจินมองเข้าไปในดวงตาของฮวายองเขาเห็นความรักและความห่วงใยที่นางมีให้ได้สิทธิ์ที่รักซอจินตอบจากนั้นทั้งสองก็เริ่มต้นบทเพลงรักอันแสนหวานซอจินจูบฮวายองอย่างดูดดื่มเขาค่อยๆถอดเสื้อผ้าของนางออกทีละชิ้น จนกระทั่งร่างของนางเปลือยเปล่า ฮวายองก็ทำเช่นเดียวกันกับซอจินนางถอดเสื้อผ้าของเขาออกจนหมดทั้งสองนอนกอดกันบนเตียงร่างกายแนบชิดกันจนแทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวซอจินลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างของฮวายองอย่างงอแผ่วเบาเขาก้มลงจูบศอกคอของนางและค่อยๆเลื่อนริมฝีปากลงมาที่เนินอกอวบอิ่ม อ้ายซอจินฮวายองครางเสียงกระเส่าซอจินไม่พูดอะไรเขาเพียงแต่จูบและดูดดุนยอดอกของนางอย่างทนุถนอม ฮวายองแอนอกรับสัมผัสของเขาอย่างเต็มใจนางรู้สึกเสียวซ่านไปทั่วร่างซอจินเลื่อนมือลงไปลูบไล้หน้าท้องแบนราบของฮวายองและค่อยๆเลื่อนมือลงไปที่จุดอ่อนไหวของนาง อื้อซอจินอย่าฮวายองร้องห้ามแต่ก็ไม่ได้ขัดขืนซอจินยังคงลูบไล้และคลึงจุดอ่อนไหวของนางอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งฮวายองรู้สึกเสียวซ่านจนแทบจะทนไม่ไหว ซอจินข้าไม่ไหวแล้วนางกระซิบซอจินยิ้มเขาก้มลงกระซิบข้างหูฮวายอง ข้าจะทำให้ท่านมีความสุขจากนั้นซอจินก็ค่อยๆสอดใส่ความเป็นชายเข้าไปในตัวฮวายองอย่างช้าๆฮวายองร้องครางออกมาด้วยความเจ็บปวดและความสุขผสมปนเปกันไป อ้ายซอจินข้าซอจินเริ่มขยับกายอย่างช้าๆและค่อยๆเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นเรื่อยๆฮวายองกอดซอจินแน่นนางจิกเล็บลงบนแผ่นหลังของเขาเพื่อระบายความเสียวซ่าน ซอจินข้ารักท่านนางกระซิบข้าก็รักท่านฮวายองซอจินตอบทั้งสองกอดรัดกันแน่นร่างกายของทั้งคู่เคลื่อนไหวเป็นจังหวะเดียวกันเสียงครางของทั้งสองดังประสานกันไปทั่วห้องในที่สุดทั้งสองก็ถึงจุดสุดยอดพร้อมกันร่างกายของทั้งคู่กระตุกเกร็งฮวายองกรีดร้องออกมาสุดเสียงซอจินฮวายอง หลังจากนั้นทั้งสองก็นอนกอดกันอย่างมีความสุขซอจินจูบหน้าผากของฮวายองอย่างอ่อนโยน ข้ารักท่านนะวายอง ซอจินกระซิบ ข้าก็รักท่านซอจิน วายองตอบหลายปีต่อมาซอจิน และวายองให้กำเนิดบุตรชายหญิง พวกเขายังคงรัก และดูแลกันและกันอย่างดีซอจิน ได้เลื่อนขั้นเป็นขุนนางชั้นสูงแต่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และติดดินฮวายองยังคงเปิดร้านขายยาและช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วย นางได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่พระของชาวบ้าน ซอจินและฮวายองได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความรักที่แท้จริง สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้แม้ว่า พวกเขาจะมาจากชนชั้นที่แตกต่างกันแต่พวกเขาก็สามารถครองรักกันได้อย่างมีความสุขกาลเวลาล่วงเลยผ่านไปซอจิน และฮวายองต่างก็แก่ชราลงไปมาก ผมของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวร่างกายเริ่มอ่อนแอแต่ถึงกระนั้นความรักของทั้งสองก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงพวกเขายังคงรัก และดูแลกันและกันอย่างดี ในวาระสุดท้ายของชีวิตซอจิน และฮวายองนอนจับมือกันอยู่บนเตียง ฮวายองข้ารักท่าน ซอจินเอ่ยด้วยเสียงที่แผ่วเบา ข้าก็รักท่านเนซอจิน ฮวายองตอบจากนั้นทั้งสองก็หลับตาลงและจากโลกนี้ไปพร้อมกันเรื่องราวความรักของซอจิน และฮวายองกลายเป็นตำนานเล่าขานกันไปทั่วแคว้นผู้คนต่างพากันยกย่องความรักที่มั่นคงของทั้งสองตำนานความรักของบัณฑิตหนุ่ม และแม่ม่ายแห่งโชซอน ได้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์กาลเวลาผันผ่านเรื่องราวความรักของซอจิน และฮวายองยังคงเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านริมทะเลแห่งนั้นแม้ทั้งสองจะจากโลกนี้ไปนานแล้ว แต่ตำนานความรักของพวกเขาก็ยังคงอยู่ณหมู่บ้านริมทะเลอันเงียบสงบที่ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด เริ่มต้นขึ้นยังคงมีร้านขายยาเล็กๆ ตั้งอยู่ร้านขายยาแห่งนี้เคยเป็นของฮวายองและบัดนี้ได้ ตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ผู้คนในหมู่บ้านยังคงจดจำเรื่องราวของซอจิน และฮวายองได้เป็นอย่างดีพวกเขาเล่าขานเรื่องราวความรักของทั้งสองให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นแบบอย่างของความรักที่แท้จริงเรื่องราวของซอจิน และฮวายองไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความเสียสละและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมซอจิน บัณฑิตหนุ่มผู้ต่ำต้อยได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ชนชั้นและฐานะทางสังคมไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรัก และความสำเร็จเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดินฮวายอง แม่ม่ายสาวผู้เข้มแข็งได้แสดงให้เห็นถึงพลังของผู้หญิงที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา นางได้ต่อสู้กับความอยุติธรรม และปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองเรื่องราวของทั้งสองเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนมากมาย ให้เชื่อมั่นในความรักความดีงาม และความยุติธรรม แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเรื่องราวของซอจิน และฮวายองก็จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอด ไปตำนานความรักของบัณฑิตหนุ่ม และแม่ม่ายแห่งโชซอนจะยังคงเป็นอมตะ